สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวท่ามกลางลมหนาว
แม่เราไป
ทอดปลาทูเค็มมาเด้อ
แม่หนูไปเก็บผักเลย
จ้า ข้าวเหนียวหนึ่งไหม
พ่ออย่าเก็บผักเลยพ่อ
เผื่อเอิญยาลูกเผื่อเอิญยามากินข้าว
อย่าไปกินข้าว
มา
พ่อหนูไปเก็บผักเลย
แกงผักขี้เหล็ก ทอดปลาทูเค็ม
พี่พ่อ อย่าไปเก็บผักเลย
บรรยากาศ
หนู
ลมหนาวพี่น้องจ๋า
ไปฉีดต้นไม้เลย
แกงผักขี้เหล็กใส่หมูสามชั้น
พ่อ เก็บต้นไม้กินแล้ว
สวัสดีครับมากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง
แม่ อยากฉีดต้นไม้
เออฉีกเลย
ฉีกเลยค่ะ
หาเนี่ย
มากินข้าวน้ำกัน แกงผักขี้เหล็กใส่หมูสามชั้น
บ่พอเลยเดี๋ยว
แซ่บๆ
ไม่กวาดนั่นกวาด หามากวาด ก้านมะพร้าวบ่พอ
อุ้ยลมแห้งคัก นึกว่าอยู่เอเวอเรสต์ บ่ทอดอันนี้ใส่ เนี่ย เอาก็ปิวไป เอาเข่ามาเนี่ย มานี่รังสรรค์โดย เชฟหน่อยแกงผักขี้เหล็กเป็นยังไงวะ
พ่อยังพ่อ
แกงผักขี้เหล็กลูก ครับ
มาเด้อพี่น้อง พี่น้องจ้ามาสวดน้ำกัน
ผมพอดี
มาจำ มื้อเว้นยี่แกงหน่อไม้สู้กิน เขากับบรรยากาศ
บรรยากาศนะ
พ่อหนูไปเก็บต้นไม้อีกเลย
จ้า เขาไม่หอมขาวขาวหอมหอม เอ่ะ จำปลาทูเข้ม
ปิดได้ไหม มันคือเย็น
ปิดไป จำปลาทูเข้ม แซ่บ
ปุย หนังกับนี้ก็บ่กิน
เกิดดังไฟ ข้านดังไฟเหรอ
ล้มมึงสิติ
ร่ม ไม่เฟี้ยงนี่
ว่าล้ามไปเบิดแล้ว เครื่องกำลังแห้ง
เจ้าเอาท่านบ่ล่ะ
ล้มบัดนี้เนาะ
น้ำบ่ท่านอาบเด้อแต่ว่า แปรงฟันแล้ว
น้ำมันอาบเด้อแต่ว่าเปลี่ยนเสื้อแล้ว
เพราะว่ามันเศร้าอยู่ แต่มันสวยๆยังอาบ
อาบบ่ได้แล้วหนาวปานนี้พี่น้อง จะมีน้ำ อุ่นได้ก็อาบบ่ได้เด้ข่อยหนาว
พักเยอะ จำปลาทูเข้ม แต่ว่าขอประจำเนาะ เนื้อมันเนี่ยคือแดงดีใช่ปะ แดงปันปลาร้า แซ่บ
พ้องไปเอาหมูสามชั้นมาใส่ เจ้าเอาหมูสามชั้นมาใส่
ตู้เย็นเด้ อึดอยากยัง
บ่
เออ ถุงละนิดละหน่อย นี่ลายเป็ดนะ
คิวคิวคิว
โอ้ย
พ้องเปิดกล่องบ่บุ
ฮะ
เปิดกล่องบ่
กดอยู่ดอก เก็บผักบ่ลูก
วัดหนึ่งไทยสิละ ไทยได้แล้ว มันมีคนโทรเข้ามาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อไฟหนูเจอไฟสังกะสี
ฮะ
กินนี่ยัง
หนูเจอ ไฟสังกะสี
แสงกระสือ
แสงกะสีแดงๆเลยมันคือ้กระสือ
โอ มันคือกระสือ หนูเจออยู่ไส
หนูเจออยู่ร้านค้า
โอ้
เปิดประตูรถไว้อะ
หนูก็เลยไปฉีก
ลมพัด เติมเติมเลย
หนูก็เลยไป
เออ ประตูปิดเองบ่
เอา หนูก็เลยเอา
แม่นถลอกไว้หรอบ่
แม่
อ่ะ
แม่ก็เอาเลยปืนมา แน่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 เอาเลยแน่เอาเลย แน่มากินข้าวให้หยังแน่แน่เอาปืนมา
พ่อฟังอยู่
เอาปืนมา หนูเอาปืนมา กระถือ
ไม่ยิงกระสือ
หนูยิงกระถือปังเลย
โอ้
หนูยิงกระสือปังเลย
เออกระสือตายบ่
แม่กินข้าวแห้งยัง
ฟังก่อน
เพิ่นเว้าในเรื่องอันเพิ่นเบิ่ง
อีลา อีลาอีลาเป็นเรื่องราวผีก่
หนัง
โ
อน
เออ <laughs>
อ้
แล้ว
มันเป็นเรื่องเล่าผี
มันมีกระสือมาหา
เออ
แล้ว ผี แล้วผีแล้วผี แล้วผีก็บอกว่า
อืมผีบอกว่ากัน
ข้าปิงข้าจะ กินผีเป้า
โอ้กลัว
อีลาไปยิงผีกระสือแล้วก็เสียงปังเลย
เออ
ผีเลยร้องอ้า เลย
อืม
แล้วมันกลับหนี้
เออ จินตนาการของเด็กน้อย
แล้วก็ แม่
อ่าฮะ
แล้วก็ มันบินหนีไปเลย
จ้า
อืม
เก็บผักเก็บผัก
จินตนาการของเด็กน้อย
อีลาไปอีลาก็เลยไปออก อีลาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไป ซื้อหากุ้ง
อืม
นี่แหละขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป ซื้อหากุ้งเลย
เออซื้อผักบุ้ง จ้าจ้า
พ่อแม่กินข้าวแล้วยังนะนะชี้ฟังให้บอก
เออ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 
ผีเป่ามันมาจากตรงนี้นะ
เออ
มัน
มันมาจากตรงไหนลูก
ผีเป่ามันมาจากในป่า
ในป่า
เนี่ยก็เลยไปเอามีดมาใส่ พี่เป่าเลย
อืมจ้า
เอามีดมาใส่เลยแล้วก็มันตาย
อืม
แม่กินข้าวเลย
<laughs> โอเคเก่งมาก
แม่ก็เลยเอามีดมาหา
อยากกินกล้วยปะ
บอ หนูสิฟังให้บอก
เออหนูสิเล่าให้ฟังบ่แม่นฟังให้บอก
ว่าผีปอบ ว่าผีปอบมันหนี
โอ้ยมาทุกปีเลย
พ่อ
จ๋าจ๋า
แม่แม่
จ้าจ้า
กินกล้วย
มากินพี่
พ่อ แม่กินกล้วยให้หยัง ฮะ เอาว่างไว้
เอาแม่ก็อยาก
แม่ไม่อยากหรอก
เอา
แม่แม่ บัวก็ต้องเอาอีกหรอก
เออบ่ได้เอาบ่ได้เอาวางไว้แล้ว
แม่อยากให้ฟังว่าผีปอบมันมาจากไหนอะ
จากไหน
จากในป่าแล้วก็มันนี่ล่ะเอามีดลงให้นะแล้วก็เอา
อืม
ลงเอามีด
บอกเป็นมั้ย
ลงอันนี้เลย แล้วก็เอามีด
ตกเลย ตกเลยจะไปหัน
เบิ่งเต้นพ้องไปเบิดอ่ะ
อืม
แม่ก็เลยลงให้หน้าเลยเน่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 ลงเน่เน่ก็เอาเลย เลยเอามีดมาให้ เลยเอาแม่กินน้ำ
มากินน้ำก็แม่
บ่
วันที่8ไปแข่งกีฬา
ลูกก็เลยไปเอาน้ำมาให้
สองมือ
พี่เป่า
สองมือมันบ่
7 8
แม่อะไรกิน
หืม
ผักเป่า
ไปมือเดียวกับพ่อเล็กน้อย เล็กน้อยศูนย์แข่งมือเดียว เพราะว่าไปแข่ง
ไปพาเหรดเดินพาเหรดมือเดียว
เอ๊ะ
แต่ว่าโรงเรียนใหญ่
เอ๊ะแม่เลย
โรงเรียนประถมเขาแข่ง ไปร่วมกับเขาก็คือ
ไปร่วมเดินพาเหรด
ร่วมเดินพาเหรดแล้วก็แข่งแลน แข่งนั่น
แม่
เอาไว้แม่เดียวไว้แกงหน่อไม้มื้อเว้นเอาไปส่งยาพร้อมแกงเนี่ยไปส่งยาให้ยากินแกงหน่อไม้
แม่นี่พี่เป่า ดูสิพี่เป่า
แม่เพิ่ง
พี่เป่าแม่ แม่พี่เป่า
ใครใส่ชุดนี่หยัง
พี่เป่าแม่
ใส่ชุดไทยบ่แม่
พี่เป่าแม่พี่เป่า แม่พี่เป่า
แม่น่ะบ่ แม่ใส่ชุดกีฬาธรรมดา
มันแม่นแน่ๆไหม
นี่ใส่ชุดอัน
มีดบาดมือด้วยน่ะ
ชุดคือที่เจ้าว่าน่ะชุดอิหยัง
แม่หนูทำ
สุดท้าย
บ่แม่น
ก๋วยเตี๋ยว
ชุดดำมาเยอะ
เออ โอ้ยนี่ก็ได้ ไปก่อนพ่อปะ สวัสดีจ้า